สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว P SCHOLES นะครับผม แล้วก็เบคแฮมรีวิวคู่นะฮะ ส่วนอันเดียวเนี่ย รีวิวเดียวเนี่ย เคยทำไปแล้วนะครับผม ย้อนดูได้นะฮะ P SCHOLES ครับผม ball control อยู่ที่ เก้าสิบห้า ส่งสั้น เก้าสิบห้า เปิดบอล เก้าสิบเก้า สุดจัดนะครับผม พลังการยิง เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด เยอะนะ คนนี้บอกเลยว่ายิงไกลดีมากพอสโคนะผม แล้วก็เบคแฮมคนนี้ครบเครื่องไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ เกมรุก เก้าสิบหก นะผม ball control เก้าสิบเจ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบเก้า แล้วมากับตัว เก้าสิบห้า ส่งสั้น เก้าสิบเก้า เปิดบอล เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบแปด set piece เก้าสิบเก้า ความโค้ง เก้าสิบเก้า พลังการยิง เก้าสิบเจ็ด balance เก้าสิบห้า stamina เก้าสิบเก้า คนนี้โหดเลยเบคแฮม ทุกคนต้องมีแหละ ของมันต้องมีว่ะเดวิดเบคแฮม iconic moment ของมันต้องมีนะฮะ โอเค วันนี้มารีวิวคู่นะฮะ จัดไป จัดในโหมด โหมด อ่า Open แล้วกันนะ Open Challenge นะครับผม Open Challenge โอเค มา ลุยลุยลุยนะครับผม ไป โอเคผมมา จับคู่เรียบร้อย เช็คความฟิต โอ้โหกล้องหลังตาย กล้องหลังตาย โอ้โห ไม่มีตัวเปลี่ยนเลยนะ หลังตายหมดนะครับผม โอ้โห นี่มาต้องมาแล้ว โอเค พอสโคเบคแฮมนะฮะ วันนี้จัดไป ฟอร์มเขาจะโหดหรือเปล่า พอสโคเนี่ยจุดเด่นเลยก็คือการยิงไกลนะฮะ ยิงไกลนะผม เปิดบอลนะฮะ ส่วนเบคแฮมเนี่ยครบเครื่องยิงได้หมดนะผม คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะ เบคแฮมไม่ต้องพูดเยอะ ยิงได้หมดเลยนะครับ โอเค มา
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
ลุย คริสเตียโน
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
พอสโค วีรา ก ดสูตร ซะหน่อยเปิด ไม่ถึงแน่ นอยเออร์
Truly, this is pristine.
น้อยคนที่ใช้นอยเออร์นะ แทงมาพอสโค
Scholes.
คริสเตียโนไปแล้วไปแล้ว
Cristiano Ronaldo.
ไปที่เนมาครับผม
He's got options out wide.
เนมา จูเนียร์
Going through.
เปิด โอ้โห
Neymar passes it in.
เปิดอย่างนี้ เอ้า พลาด เองนะครับ
He's off on... It's Cristiano Ronaldo!
โอ้โห ติดเซฟอีก แหมเหนียวจังวะ
Oh, he's really drilled it.
เหนียวจังวะ ยิงไม่เข้านะฮะ เบคแฮมจะเปิด
Beckham
เข้าไป
standing over it.
ลูกนี้ถึงเมสซี่ โอ้โห เอา <laughs> อะไรวะ
And he's shown him a clean pair of heels.
โอเค วิ วีร่าดักได้สวย คิมมิก
Kimmich.
เบคแฮม แทงมาที่พอสโค
And it's Scholes.
พอสโคพอสโค ไปนู่นเลย อือหือ เอา
Positions himself well and
โอเค น่าจะได้ฟาวนะฮะ
Oh, he's going to be pulled back for that one.
ลูกนี้ น่าจะได้ฟาว
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
โอเค สวยเบคแฮมว่ะพอดีเลย
That's the final meaningful act of the first half.
เดวิดเบคโอ้โห น่าจะไม่เข้า น่าจะออกหรือเปล่า
Beckham!
เรียบร้อย โอ้โห เสียบมุมไปเลย
Quite incredible!
นะ เดวิดเบค แฮมนะครับผม
Oh, it was a brilliant way to more or less bring this first half to a close, and you can only applaud such a fabulous goal to separate these two teams and from a player who should never really doubt.
มาหนึ่ง ฮะ อื ม อ่ะกดข้ามไม่ได้ ลูกนี้ สวยๆ ฟรี คิกแหม หนึ่งศูนย์นะ ผมจากเบคแฮมฮะ
Well, that is a bit special.
มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งเบคแฮม
Deadlock broken.
โชว์ฟอร์มแล้ว
It's with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
นาบรี นาบรี นาบรีเจอพอสโคครับผมนิ่งเลยฮะ นิ่งเลย พอสโคเปิดมาอาราบา ส่งมาที่เนมา บิราแทงไปเน มา
Over to the left. And it's Cristiano Ronaldo.
โดเปิด
Out to the left it goes.
แทง
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
เนมายังได้บอล นะ เนมาจูเนียโอ้โหโดนบังสองคนไม่ไหว เบคแฮม พอสโค <laughs> จะ ยิงซะหน่อย
The pass he's looking for,
ลูกนี้
looking to force his way through.
พอสโคยิงเรียบร้อยดีครับผมนี่ไงนี่ผม
Shot at goal!
พอสโคของจริงยิงหน้ากรอบนะฮะ
Taken with style!
ลูกนี้เรียบร้อยสองศูนย์พอ
Two up now, and they are cruising.
สโคหนึ่งเบคแฮมหนึ่งนะฮะ
The keeper deserves some sympathy there.
มาดีครับ
He may not have seen that until too late.
มาดีฮะ อาซา คริสเตียโนคริสคริส
So the lead now is two.
คริสเจอวิเอ ร่าอยู่เลยครับผมนิ่งเลยฮะ
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
เบคแฮม เปิด
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
สวย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เบค แฮม กลับมาก่อน โอ้โห ยังได้อยู่ฮะ เมสซี่มาที่เบคแฮม
Beckham.
เบคแฮมโอ้ย เจอมาควินยอร์ดครับผม
And he knows it.
มาพอสโค มาที่วิรา
Yeah.
วิรา
And here's Cristiano Ronaldo.
โด โดล็อกกลับ
Oh, he's broken through.
หนึ่งที วิราวิ่งแล้วโอ้โหจะได้ยิงอยู่แล้ว
Neuer can hoist it clear.
นิดเดียวนิดเดียว
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and, and get others into the match.
สวยครับผมคิม มิกฮะ ออกมา ง่ายๆ เลยโดมาอย่างนี้ โดอย่างนี้ยิงโอ้โหติดเซฟอะนิดเดียว
Chance! Has a hit! Oh, fine stop from the keeper.
นะผม สองศูนย์สองศูนย์
Cristiano Ronaldo sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
เบคแฮมจะเปิดเข้าไป หลอกล่อ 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 วิ่งมาเยอะๆฝั่งนู้นจะได้โล่งๆ <laughs> เปิด โดยิงติด
Looking for goal!
นี่มาไม่ถึงแน่ๆยังได้หรือเปล่ายังได้หรือเปล่าโอ้โหมาผมสวนกลับครับผมโด
Gomez tries to get it forward quickly.
โอ เคครับผม หมดเวลาสอง ศูนย์ฮะก็ยิง
So that's it.
ไปคนละลูกนะ
It is all over.
เบคแฮมกับ
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result
อ่า พอสโค นะผม จัดไปคนละลูกนะฮะ
will be somewhat What we've witnessed, Jim.
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
โอเค
That eases the pressure on the strikers.
ใครจะได้ไป พอสโคได้ไปเฉย
They can afford to be patient, and it's all paid off.
นะผม ยิงไปหนึ่งเบคแฮมยิงไปหนึ่ง โด
We're just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
โดน่าจะ assist มั้ง assist หนึ่งครับผม นะฮะ พอสโคว่ะ เรามาดูไฮไลท์กันนะผมเกมแรกฮะ เรามาดูลูกของเบคแฮม ลูกของเบคแฮม นี่ไง ปั่นโค้งโค้งเสียบมุมไปเลยครับผมโอ้โหระยะนี้เซฟยากนะฮะ เบคแฮมมันดี นะครับผม จัดไปลูกนี้ ฝึบ เรียบร้อย นะฮะ ต่อไปลูกของพอสโคน่าจะเป็นลูกนี้โด assist มาล็อกนิดหน่อยยิงเรียบร้อย นะฮะ มันยิงแรงไงพอสโคชอบ ชอบคนยิงแรงๆนะโอเคเราไปต่อนัดที่สองกันดีกว่า สักสองนัดครับผม โอเคครับผมมาต่อนัดที่สอง
Well, we have the most perfect day for you.
แมตช์สองนะครับ ผม นะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
Open Challenge
The sun is out and football has
เจอบาซ่าว่ะ เอ็มบัป เป้กลับมาแล้ว
a special place on this most idyllic of days.
นัดเมื่อกี้ไม่ฟิต พอสโค
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เปิดหลุดหรือเปล่า ยังได้หรือเปล่า
and it means so very, very much.
มาเซ โล สวยยิงเรียบร้อย
And the finish!
<laughs> ลูกต้มหล่น
Goal!
ลูกฟุกลูกฟุกนะผม
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
เปิดมาจากพอสโคนะ อันนี้ขอ พลาดนะผมไม่ได้ทำอะไรเลย แค่วิ่งดีดไปแค่นั้นเอง
They have a habit of making their presence felt,
นะผม
and here we are, early stages.
พลาดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีฮะ
He struck one, and he looks hungry for more.
มา โด เปิดมาสูตรนี้เดลิ กถึงหรือ
There was to be only one.
ล้ำ หน้าไปแล้ว เซคิโอรามอส
Sergio Ramos.
โด
It's Cristiano Ronaldo.
ส่งมา เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้
Oh, he's broken through.
ยังได้ ยิงเรียบร้อยสองศูนย์โอ้โห
He's gone for it. They've done it!
เอ็มบัปเป้วะนี่มันรีวิวพอสโคหรือเอ็มบัปเป้ วะเนี่ย
Two up, too easy.
ยิงไปสองแล้วนะ
How many more to come? And that really is so, so impressive.
มา เบคแฮมยังไม่ได้ใช้เสียงอะไรเลย เอ็มบัปเป้ยิงไป
Yeah, I think he just thought about trying his luck from further out there, but why bother when you can warm you?
สองแล้ว เปิด สุดเอ้า เอ้าเอ้า
Is it in? Yes, it's an own goal.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดลิกทำอะไร
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter.
โอ้โหกู ยังชอบเลย นะ เดลิก
It's ended in uh, some embarrassment.
โอ้โห โมงเข้าประตูตัวเองอย่างสวยเดลิกอะไรของเขาวะ
Well, who saw that coming?
นะ
It has certainly made things interesting.
มาอีก แล้วพอสโคสูตรเดิมเปิ
Well, that's something you don't expect at a match like this, but
ด นะฮะ เอามีอาการเหล็กนิดนึง
I guess you have to take whatever way it comes, and, and very gratefully.
เหล็กได้ไงวะเนี่ย เหล็กได้ยังไงเอา คิมิก
He's left his man.
เปิดมาถึง มันอะเอ็มบัปเป้ยิงติดเซฟครับผมแม่
Now can he finish? Goes for goal!
คืออย่าง งงอะเดลิก
Oh, that's a fine save!
โมงเขากลัว ตัวเองนะฮะ
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
มา เดบรอย เปิดเข้าไป ติดหรือเปล่า เคลียร์ แทงไปเลย
Beckham tries to get it forward quickly.
ไม่ไหว เมสซี่
Mbappe.
ไป พอสโค เปิด
And the weighted pass.
วิ่งแข่งกันหรือเปล่า
He's made sure that that won't get through.
<laughs> เขาถึงก่อน เขาถึงก่อน เขาเริ่มนิ่งขึ้นว่ะ เปิด ฟานได้ เคลียร์ไม่ได้
Van Dijk is there, and it and the volley.
โอ้โห โดนบุก หนักแล้ว โดนบุก เกือบเกือบเกือบ รามอส มาที่พอสโค มา
Mbappe, out to the left it goes.
นี่ ดูซะก่อน ดูซะก่อน
Going through.
มา มาดิ มาดิ บัง
Scholes proving impossible to wrestle off the ball.
บัง เอ้า ได้ฟาวลูกนี้ เบคแฮมต้องมาละ
Scholes got himself a free kick.
เบคแฮมต้องมาละ พอสโคอุตส่าห์บังไปให้
Well, he can produce power, precision and deception, so he's not short in options.
เบคแฮมต้องมาแล้วลูกนี้น่าจะสวย น่าจะสวย
Beckham!
เรียบร้อย โอ้โห ไม่เข้า
He went for the curler.
ได้ยังไง ไม่เข้าได้ยังไง โอ้โห เอาได้มุม แม่ บูโยมันไปพอดีมั้งเมื่อกี้ ไม่นึกว่าจะสวยซะแล้ว เปิด โด ไม่ถึงอีก เอา
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
เอา เดี๋ยว ผมไม่ทำอะไรอ่ะ
Well, that's a booking.
เอาเอ็มบัปเป้ไปทำอะไร อ่ะ
Always looked it.
ไปเสียบเหรอ ไม่นะ กดยิงนะ โอ้ย เวียนเอ้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอด เพราะว่าปุ่มยิงกับปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มสไลด์มันอยู่ปุ่มเดียวกันเว้ย แล้วจังหวะมันไม่ได้ปุ๊บ มันเป็นสไลด์เขาอะ แล้วก็เสียแบบ อืมนะ
Alex Sandro.
เฮ้ย เสียใจ โด
Cristiano Ronaldo.
พอสโคฝาก ฝาก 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 แล้วก็ไปครับ พอสโคไปเร็ว
Now it's Scholes.
พอสโค ส่ง
Good run down the left.
เอ็มบัปเป้
What can they make of it?
อย่างนี้ โอ้โห สองสามคนใครจะไปได้วะ
Oh, great defending. That needed doing.
โอเครามอส รามอส โอ้โห ส่งกระติด
It's just an example of
คิมิกเอาอยู่ฮะ
overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
แทง หลุด แล้วอย่างงี้
It was vital.
มาอย่าง งี้ เมสซี่
He gets past his man.
ส่งยิงดิ โอ้ย
Shoots!
ไม่งั้นหนึ่งหนึ่งไม่เข้าอีกแล้ว
Forward.
พอสโคอยู่ไหน พอสโคอยู่ไหน
And it's Vieira. Well, the ball's come loose and the chase is on.
แม่งเฮ้ยดูยิงไม่เข้า
Hoists it forward, dashing forward at pace.
อุตส่าห์เล่นทางแล้วนะ
It's played forward.
สวย พอสโค
Mbappe.
เมสซี่ เมส ซี่
Chance to shoot.
เมสซี่ ล็อก ล็อกเลี้ยง
Messi beats the offside trap.
ส่ง พอสโคอยู่ไหน
Beckham.
พอสโคอยู่นี่ กระชาก โอ้โห เยอะเกิน คนเยอะเกินไม่ไหว
Casemiro goes looking,
กดสูตรไม่ติด ด้วย
and now they can launch a counter.
มาแล้ว กริส มัน
He's got away.
กริสมันมาแล้วโด
Griezmann
อยู่นี่
has that been got in.
เคลียร์ นี่ไง <laughs> ไม่ประมาท เราจะไม่ประมาทอีกแล้ว คิมิกได้ บอล
Keep calm and carry on.
เราจะ เปิดขึ้นไปเลยครับผม
That's the job in a nutshell now.
เมสซี่ฮะ เมสซี่รออยู่แล้ว ล็อกกลับก่อน มา โอ้ยนะ
Messi.
ดีทุกอย่างยกเว้นตอนส่งนี่แหละ แม่งดักทางเรา ได้ไป
This is good ball.
ไป พอสโค พอสโค
Oh, sweet feet.
พอสโคก็เลี้ยงดีนะ เอ็มบัปเป้ยิงเท้าซ้ายเรียบร้อย ลูกไม่มีอะไร แ ต่แม่งก็ยิง
Referee rightly gives him offside.
ได้นะ เอ้าล้ำหน้าอีก เวนละ ล้ำหน้าเฉยอุตส่าห์ดีใจนะ แม่ เปิดไม้นุ่ม เออหมดเวลาแล้วฮะโอเคสองหนึ่งแมตช์นี้นะ
The referee brings it to a close.
ผมโคตรมันนะฮะ ก็ฟอร์มพอสโคกับ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
เมสซี่เอ้ยไม่ <laughs> เบค แฮมก็คู่กันได้ ดีนะ
Just one between them.
เล่นคู่ได้ดีเลยกอง กลางแล้วก็มีวิเอร่า
Final thoughts, Jim?
I thought it lived up to its billing.
วิเอร่าทุกคนต้องมีเว้ย
Very competitive, open and entertaining.
วิเอร่าตัว ตำนานนะผม
But a little debating room as to whether the outcome was fair.
เอ็มบัปเป้ได้ไป พอสโคหกก็ไม่น่าเกลียดนะหกเนี่ย นะผม
Just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
วิเอร่าเนี่ย ไม่ทุกคนต้องมีนะเอา จริงนะ โหดนะกองกลางกลางรับนะผม โหดนะวิเอร่านะ พอสโค อ่าเบคแฮมวิเอร่าเนี่ยตั้งคู่กันว่ะ ไม่งแน่นปึกเลยกลางนะผมโอเค วันนี้ขอดูไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์ไฮไลท์ อันนี้น่าจะเป็นลูกแรก ฟึบ ยิงเรียบร้อย <laughs> เป็นลูกที่แบบนะพอสโคเปิดมาไม่มีอะไรเลยเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ แต่พลาดเองนะเขาว่า เขาพลาดเอง นี่ไงมาเซโลเอ๊จะดึง แล้วก็มายิงเรียบร้อย <laughs> นะแล้วก็มีลูกของ ใช่ปะลูกนี้ปะน่าจะใช่เอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยลูกนี้ ทักษะส่วนตัวล้วนๆเนี่ยลูกเนี้ย ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆอ่ะ เอามาดึงล็อกล็อกแล้วก็กระชากมาแล้วก็ใส่เรียบร้อยนะผม โอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.